ช้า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 ๆ <laughs> ไปแล้ว ขึ้นสู่ยอดเสาแล้ว <laughs> แต่ถึงรบไม่จะไปไหนกันคะ พวกเราจะไปไหนกันคะ
คุณครูแม่เอาถุงนมไปด้วยค่ะ
พวกเราจะไปไหนกัน
เกี่ยวข้าว
ไปดูอะไรนะ
เกี่ยวข้าว
เหรอคะวันนี้ได้เวลาเก็บเกี่ยวข้าวแล้ว นะคะ พวกเราจะไปดูรถเกี่ยวข้าวใช่ไหมใครไม่เคยเห็น ใครไม่เคยเห็น
เต้นเคยเห็น
เหรอครับ อ้าวเราไปกันเลย อ้าวเห็นรถเกี่ยวข้าวไหมตบมือหน่อยตบมือหน่อยเย้ให้กำลังใจรถเกี่ยว
กำลังใจเยอะแยะ
กำลังใจเยอะแยะเลยค่ะ
กำลังใจเยอะเลย
โอ้ โอ้ คุณ คุณ พี่
อันนี้กดได้ไหมนี่
ได้